สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยครับกับเจ้าชาย วันนี้เราจะมาพูดถึง เรื่องของนโยบายกินได้จำไว้นะครับนโยบายกินได้ ก่อน แปด ปีที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาเลยนะครับ เรา เริ่มพัฒนาการที่จะแก้ไข บทบัญญัติต่างๆรัฐธรรมนูญต่างๆจนได้รัฐธรรมนูญที่บอกว่าดีที่สุด และหลังจากนั้นมาไม่กี่ปีเราก็ได้พรรคการเมืองที่ดีที่สุด และเราก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นนายกที่ดีที่สุดของประเทศไทยตั้งแต่ที่มีมา อันนี้ยืนยันจากปากของคุณสนธิ ลิ้มทองกุลนะครับ ตอนนั้นเขาประกาศเลยว่า อดีตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อทักษิณชินวัตรน่ะ ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ตอนนั้นนะครับวันนี้คืออดีตวันนั้นคือนายกที่ดีที่สุด และก็คลอดนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรค คลอดนโยบาย กองทุนหมู่บ้าน คลอดนโยบาย กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา คลอดนโยบาย เอาหวยใต้ดิน ขึ้นมาให้ถูกกฎหมายและก็จัดเก็บภาษีและเอาเงินส่วนนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ไปเป็นรายจ่ายให้กับผู้สูงอายุ ผู้ทุพพลภาพ กองทุนไว้ให้ ลูกหลานเหลนหลนได้กู้ยืมเรียน และก็มีอีกหลายๆโครงการเลยทีเดียวนะครับต่อมาก็มีโครงการ แจกแท็บเล็ต ขยับออกมามีโครงการ ราคาปาล์มมีโครงการจำนำข้าวมีโครงการ ราคายางพาราหลายๆอย่างเลยทีเดียวครับทำเพื่อเกษตรกร และ เป็นนายกคนเดียวที่สร้างสนามบินหนองงูเห่า ที่เขาต่อสู้กันมาตั้งแต่หลาย นายกเลย แม้กระทั่งเปรมติณสูลานนท์บอกว่าเป็นนายกที่ดีที่สุดนู่นนี่นั่น มาชาติชาย มาบรรหารมาชวนหลีกภัยมาพลเอกชวลิตยงใจยุทธและก็มา ชวนหลีกภัยจนมาถึงมา ตอนหลังแล้วเนี่ยนะครับ เปรียบเทียบแล้ว ท่านผู้ชมครับนโยบายพวกนี้เป็นลมๆแล้งๆแต่นโยบายที่กินได้ ก็คือของพรรคไทยรักไทยเดิม พลังประชาชนเดิมจนมาเป็นเพื่อไทย และก็ทำสนามบินหนองงูเห่า สมชื่อจริงครับไม่จบไม่สิ้นแต่กินเงินผานภาษีประชาชนอยู่ตลอด เสร็จภายใน สองปี แต่เสียดายไม่ได้เปิดสนามบินเท่านั้นเองครับและจนเป็นสนามบินที่ เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยจนทุกวันนี้ นโยบายต่างๆที่เกิดขึ้นมาตรงนี้ล้วนแล้วแต่ทำให้ประชาชนเนี่ย ได้นึกถึงว่า สมัยนั้นนะฮะ เราได้ลืมตาอ้าปากสมัยนั้นเราได้มีสินค้าโอท็อป ที่วันนี้เขาเรียกว่าสุราก้าวหน้า สมัยนั้นเราได้มีผลิตภัณฑ์ออกมาสู่ตลาดพ่อแม่พี่น้องสามารถ ยื่น ขอทำผลิตภัณฑ์ทำแบรนด์นะฮะจ่ายภาษีอย่างถูกต้องแล้วก็มีตลาดนะครับ ผมถึงบอกว่าวันนี้เราต้องพูดถึงนโยบายกินได้ หลังจากนั้นผ่านมาจนมาถึงยุคปฏิวัติรอบที่สองปีห้าเจ็ด และนับจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้มันเก้าปีแล้วครับ มีการเลือกตั้งเพื่อที่จะฟอกขาว จากเผด็จการว่าให้มาจากการ เลือกตั้ง แต่ตัวเองแพ้ และก็ไปรวมหัวกับใครจำไว้นะครับท่านผู้ชมครับเหลืออีกสิบสามวันเอง จำไว้นะครับ ภูมิใจไทย ที่บอกว่าไม่เอาเผด็จการ ปาก พูดออกไปถมน้ำลายออกไปลดหน้าตัวเองทั้งหมด พวกนี้ลิ้นไม่มีกระดูก พวกนี้เดินอยู่บนเปลือกกล้วย ลื่นไถลคำพูดตัวเองทั้งหมด ภูมิใจไทยจำไว้นะครับ และตัวภูมิใจไทยเองนี่นะครับ ก็มีคดี เรื่องของกระทรวงคมนาคมรถไฟครับทุจริตอยู่นอกจากนั้นครับเขากระโดง ในรัชกาลที่ห้า ตอนนี้เป็นที่ของตระกูลเนวินชิดชอบไปแล้ว และการรถไฟ ยังไม่มีความคืบหน้าครับตั้งแต่ก่อนเลือกตั้ง หาเสียงมาแล้วจนวันนี้จะเลือกตั้งแล้วเราต้องติดตามเรื่องนี้ด้วยภูมิใจไทยจำไว้นะครับ หนึ่งที่เราจะไม่เลือก สองที่ไปร่วมกับเผด็จการอีกประชาธิปัตย์ พูดแล้วครับไม่เอากับทหารไม่เอากับเผด็จการสุดท้ายก็ไปกอดกันเหมือนเดิมนะครับและก็ทำเศรษฐกิจเราล่มจมไปหมดเลยนะฮะไม่นึกถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ไม่นึกถึงอย่างที่พูดเอาไว้ยางพาราวันนี้ก็เหมือนกันครับเมื่อไม่กี่วันเนี่ยครับผมไปเฝ้าดีเบตท่านผู้ชมครับ ผมจะถามคุณ อลงกรณ์พลบุตรหลบหน้าหลบหลังผมบอกพี่ ผมจะถามเรื่องโครงการ ประกันรายได้ยางพาราครับ เอ้ยเอก พี่ติดภารกิจว่ะพี่ติดเซ็นเอกสารอยู่ขอก่อน ผมรู้ว่าเงินมันหมดไปแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่คืนให้ยังไม่จ่ายและจะไปจ่ายเมื่อไหร่ครับประกันประกันยางพาราถ้าเป็นเพื่อไทยจำนำข้าวเอามาโวยวายกันหมดแล้วนกหวีดเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วครับ เห็นไหมฮะ สามครับพลังประชารัฐที่บอกว่าฟอกตัวเองขึ้นมาเป็นรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งครับคะแนนสู้พรรคเพื่อไทยไม่ได้แต่ไปรวมหัวกันครับ นะฮะภูมิใจไทยประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาตินี้ด้วยนะครับตอนนั้นยังไม่มีแต่ก็อยู่ในทีมนี้ ชาติไทยพัฒนาจำไว้ครับพวกนี้นะฮะสปก.ที่อยู่ทุกวันนี้บอกว่าจะ จะเขาเรียกอะไรจะสะสางให้เรียบร้อยจะให้ดีขึ้นตั้งแต่สุเทพเทือกสุบรรณทำเอาไว้เอามาแจกคนรวยนะครับวันนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าแต่วันนี้บอกจะมอบที่ดินให้ชาวบ้าน ผมไม่เชื่อครับ ชาติพัฒนาจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นชาติพัฒนากล้า ลิ้นไม่มีกระดูกครับใครชนะขอเข้าร่วมไม่เป็นฝ่ายค้าน และคำพูดที่หลุดออกมาอดอยากปากแห้ง พรรคชาติไทยก็เหมือนกันครับจำไว้ครับพรรคที่ร่วมรัฐบาลแปดปีที่ผ่านมาเก้าปีที่ผ่านมา เรา จะกาออกจากสารระบบวันนี้ เลือกใครก็ได้ที่อยู่ฝั่งประชาธิปไตยเลือกไปเลยครับ เลือกไปเลยนะครับท่านชอบพรรคไหนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยเลือกเลยแต่เจ้าชายจะวงเล็บไว้นิดนึงนโยบายกินได้ คือนโยบายของพรรคเพื่อไทยครับเรื่องปากเรื่องท้องเศรษฐกิจตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับมันย่ำแย่เราไม่มีจะกินแล้วเราแย่แล้วคนที่จะเลือกปุ๊บไม่ต้องมารอไม่ต้องมาฟอร์มงานทำได้ทันทีคือพรรคเพื่อไทยครับ ผมเชียร์ผมยอมรับว่าผมเชียร์แต่ผมเชียร์เพื่อคนส่วนรวมเพื่อเศรษฐกิจเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่ออนาคตของลูกหลานเราด้วยและตัวเราจะกินยังไงอยู่ยังไงถ้าเราเลือกคนอื่นมาที่กว่าจะทำได้วันนี้เพื่อไทยทำ เพื่อไทยให้ประชาชนนี่คือนโยบายกินได้ครับท่านผู้ชมครับเจ้าชายฝากไว้ด้วยนะฮะ วันที่สิบสี่พฤษภาคมนี้ช่วยกันแลนสไลด์พรรคเพื่อไทย ทั้งคนทั้งพรรค แต่คนที่ชอบ พรรคอื่นแต่ขอให้เป็นประชาธิปไตยก็ได้ครับเลือกไปเลยครับแต่นโยบายกินได้ต้องเป็นพรรคเพื่อไทยเท่านั้นครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาขอย้ำเท่านี้แหละฮะเน้นไว้ในหัวใจครับ นโยบายกินได้เพื่อไทยนโยบายกินได้เพื่อไทยครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเราทำเราช่วยกันเพื่อปากเพื่อท้องคนที่จะแก้ได้คนที่จะทำได้ต้องเพื่อไทยเท่านั้นครับสวัสดีครับ